ถ้าพูดถึงตัวช่วยเรื่องผิวหน้าที่มุกเลือกใช้และไว้วางใจเนี่ยมุกยกให้แบรนด์ LYS เลยค่ะ เป็นตัวช่วยเรื่องผิวหน้าที่ตอบโจทย์กับหน้ามุกมากๆเลยนะคะ มุกเป็นคนที่หน้ามันรูขุมขนกว้างนะคะ เป็นสิวง่าย สิวอักเสบ สิวอุดตันเนี่ยคือเป็นบ่อยมากๆเลยค่ะ เป็นหายเป็นหายอยู่ตลอดแก้ยังไงก็ไม่ได้จนมาเจอ LYS Acne Serum ตัวนี้นะคะ ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นจากเดิมมากๆเลยนะคะ ไม่กลับมาเป็นสิวซ้ำซ้อนอีกด้วยค่ะ
เซรั่ม LYS Acne ตัวนี้ออกฤทธิ์ทำให้สิวลดลงด้วยกระบวนการการยับยั้งแบคทีเรียด้วย P. acne นะคะที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดสิวค่ะ เนื้อเซรั่มเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเกลี่ยง่ายเวลาทาเนี่ยไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะค่ะ ใช้เป็นประจำเนี่ยจะเห็นผลได้เลยนะคะว่าหน้าของเราเนี่ยดีขึ้น
และแบรนด์ LYS เนี่ยปลอดภัยนะคะทุกคน ไม่มีสารอันตรายใดๆนะคะ อ่อนโยนต่อผิวหน้าของเรา ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่มีซิลิโคนค่ะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ใครที่อยากมีผิวหน้าดีๆแบบนี้ หรือต้องการการดูแล ต้องการการบำรุงผิวหน้าตัวเองเนี่ย ก็ยกให้เจ้าแบรนด์ LYS ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวช่วยเรื่องผิวหน้า เขามีเป็นเซตนะคะ ถ้าใช้เป็นเซตเนี่ยจะเห็นประสิทธิภาพและเห็นผลได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ